สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่Bangkok Underground นะครับ ก็คือเป็น museum ในสนามชัยนะครับ MRT สนามชัย อันนี้ก็จะเป็นแบบอยู่ตรงบริเวณประตูหนึ่งนะ เขาก็จะมีเป็น ข้อมูลต่างๆให้นะเนี่ย มีเป็นแบบว่า museum อยู่ใกล้ๆกับมิวเซียมสยามนะ เนี่ยมิวเซียมใต้ดินนะครับ นี่เลย มิวเซียมใต้ดินสถานีสนามชัยโหเนี่ย บรรยากาศแบบ ก็จะมีเป็นของเก่าๆอะไรเงี้ยนะ ก่อนที่จะขึ้นไป ตรงมิวเซียมสยามนะครับ แต่เรามาเดินดูกันดีกว่า วังท้ายวัด นี่ เขามีเป็นแบบ ข้อมูลสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1ทรงสถาปนาพระนครแห่งใหม่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งปฏิสังขรณ์วัดโพธารามวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาขึ้นใหม่ และพระราชทานนามว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นะฮะอันนี้ก็จะมีแบบเป็น ของเก่าๆอะไรเงี้ยนะ ให้ดู นี่ด้านนี้ก็จะมี เป็นแบบข้อมูลให้เราดู Bangkok เป็นสถานที่สำคัญที่สุดแห่งราชอาณาจักรสยาม นี่มี ข้อมูลแบบเป็นจออย่างนี้ให้เราดูด้วยนะ ดีมากเลย ก็คือถ้าใครแบบมาที่ใต้ดินนะครับ ก็สามารถที่จะมาเดินชมตรงบริเวณนี้ได้นะครับ เนี่ยเยอะแยะเลย เขาก็จะมีเป็นแบบข้อมูลต่างๆ เป็นจอมอนิเตอร์ให้เราดูข้อมูลอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ป้ายตรงนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในพื้นที่แห่งนี้พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับ ทรงยกพื้นที่กุมวังท้ายวัดพระเชตุพนให้เป็นที่ทำการกระทรวงพาณิชย์ โดยก่อสร้างอาคารขึ้นใหม่เป็นตึก3ชั้น นี่นะครับ เขาก็จะมีแบบ เป็นตึกอันนี้ให้ดู นี่ ด้านนี้ก็จะมี อันนี้คือที่เขาขุดเจาะนะ เขาขุดมาแล้วก็เขาก็จะเห็นเนี่ยเป็นของเก่าของโบราณเนี่ย อันนี้คือเป็นของจริงนะ ที่ทาง รถไฟฟ้าเขาขุดนะครับ ก็จะมีเป็นแบบนี้เลย มีแบบตกแต่งเป็นแบบวิทยุมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้านนี้ก็มีให้ชม เนี่ยสามารถที่จะมาเดินชมข้อมูลต่างๆตรงนี้ได้หมดเลย อันนี้ก็เป็นแบบ ข้อมูลการขุดค้นทางโบราณคดีร่วมกับการศึกษารูปแบบสถาปัตยกรรมในยุคสมัยนั้นทำให้สามารถสันนิษฐานรูปแบบของวังกรมหลวง ในสมัยรัชกาลที่5นะฮะ ก็มาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้ นี่ เนี่ยเขาก็จะแบบ เหมือน คำนวณดูว่าแบบมันน่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ นี่ไง แบบแปลนตัวอย่างเขาก็มีให้ สามารถแบบมาเดินชม บรรยากาศตรงนี้ได้หมดเลย อยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดิน สนามชัยนะครับ ไปดูด้านนี้กัน อ๋ออันนี้เป็น ข้อมูลบอก อ๋อมี เจ้า หนึ่งเป็นเจ้าชายโกเมน สองเจ้าชายลำยอง สามเจ้าชายสิงหรา สี่เจ้าชายลดาวัลย์ อ้าวแล้วห้า อันนี้ ดูท่านนี้ วังช่างมุก อ๋อดู วังไทยวัดพระเชตุพนเปรียบเสมือนศูนย์รวมงานหัตถศิลป์สำคัญของไทยเนื่องด้วยเจ้าของวังแต่ละพระองค์ล้วนแล้วแต่เกี่ยวเนื่องกับการผลิตเชิงช่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมช่างมุกที่มีหน้าที่ในการทำเครื่องประดับมุกเครื่องประดับมุกคืองานที่ทำจากเปลือกหอย เปลือกหอยโข่งอันเป็นหอยทะเลที่มีเปลือกให้ความแวววาวสะท้อนแสงเป็นสีสันต่างๆวันนี้แบบสวยงามดี โอ้ดูนะสวยมาก ดูนี่ อันนี้คือ ข้อมูลให้เรามานั่งอ่าน โอ้อันนี้เป็นแบบเรื่องเล่าจากหลุมนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโบราณวัตถุที่ขุดค้นได้จากงานโบราณคดีเน้นย้ำถึงความสำคัญของพื้นที่แล้วก็เจ้านายที่ครองวังไทยวัดพระเชตุพนนี้เศษกระเบื้องเศษถ้วยเครื่องถ้วยเครื่องแก้วรวมไปถึงกระดูกสัตว์ล้วนเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการติดต่อสัมพันธ์ทางการค้าสินค้าที่ส่งมาและรสนิยมการใช้ชีวิตของเจ้านาย เมื่อครั้งอดีต นะครับ อ๋อก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นแบบ มีถ้วยชามเครื่องเคลือบอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเกือกม้านะทุกคน มันสะท้อนนิดนึงนะ เพราะมันเป็นกระจกอะเครื่องแก้ว ตรงนี้เป็นเครื่องแก้ว เป็นเครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ยนะครับ อ๋อสวยงาม ให้ดูด้านนี้ เนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นมิวเซียมเล็กๆนะ อยู่ในรถไฟฟ้า ใครมีเวลาว่างก็ จากการเดินมิวเซียมสยามก็มาเดินที่มิวเซียมรถไฟฟ้านี้ได้นะครับ อันนี้ก็รองรับสูงสุดได้20คน อ๋อเป็นพื้นกระจกนะ อันนี้หลุมเสา อ๋อ นี่ตรงนี้เขาบอกว่า หลุมเสาบอกเล่าภาพวัง การขุดค้นทางโบราณคดีในพื้นที่สนามชัย ยังพบหลักฐานสำคัญนั่นคือหลุมเสาเป็นการค้นพบที่ช่วยให้ภาพของท้องพระโรงที่วังท้ายวัดพระเชตุพนชัดเจนยิ่งขึ้นหลุมเสาที่ค้นพบทำให้สันนิษฐานได้ว่าท้องพระโรงหลังนี้มีเสาไม้เพื่อใช้รองรับ หลังคาหน้าจั่วมุงกระเบื้อง แล้วก็จากการศึกษาอาคารท้องพระโรงของเจ้านายชั้นพระองค์เจ้าที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 เช่นท้องพระโรงวังบางบ้านหม้อวังท่าพระแล้วก็ท้องพระโรง วังกรมหลวงบดินทรไพศาลโสพล อันนี้เขาก็จะแบบเนี่ยมีข้อมูลให้ดูนี่ แสดงตำแหน่งหลุมเสานะครับ นี่มีรูปให้ดูด้วย อ๋อด้านนี้มีอะไร บันไดทางขึ้นสู่ท้องพระโรง อ๋อนี่ บันไดทางขึ้นสู่ท้องพระโรง การขุดค้นบริเวณพื้นที่สนามชัยยังเจอแนวซุงและอิฐที่ใช้เป็นฐานรากของการ ของบันไดทางขึ้นท้องพระโรงด้วยสันนิษฐานได้ว่าบันไดทางเข้านี้สูงประมาณ 3-5 ขั้นมีพนักก่ออิฐถือปูนขั้นบันไดเป็นไม้ นี่นะครับ อ๋อนี่ แบบ มี ข้อมูลให้อ่านนะแล้วก็แบบเป็นของจริงเลยเนี่ยทุกคน นี่คือเขาก็แบบ ขุดเจอใต้ดินนะ ดูด้านนี้ เป็นไม้ คิดดูใต้ดินก็ใต้ดินแถวนี้น่าจะมีอะไรอีกเยอะมากเลยนะที่ยังขุดไม่เจอนะคลองรากของท้องพระโรงนะครับ เนี่ยคลองรากคือฐานรากที่ใช้รองรับน้ำหนักผนังของรากที่เจอการขุด บริเวณสถานีสนามชัยมีลักษณะเป็นไม้ซุงวางเรียงต่อ เหมือนแบบเป็นหลักฐานที่ช่วยอธิบายลักษณะของกายภาพของวังท้ายวัดพระเชตุพนให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นี่เราอยู่ที่ อ๋อ ก่อนหน้านี้แบบ ดูแบบเยอะมากเลย นี่อันนี้เป็นแบบก้อนอิฐจากการขุดค้นทางโบราณคดีนะครับ ก้อนอิฐของจริงเลย เดี๋ยวพามาดูด้านนี้ ขุดค้นโบราณคดีขุดคุยประวัติศาสตร์นะครับ เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนอันนี้มันจะเป็นแบบว่า มิวเซียมเล็กๆนะครับอยู่ที่สนามชัยนะถ้าใครสนใจก็มาที่ MRT สนามชัยแล้วก็มาเดินชมได้นะเนี่ยเขาจะมี อันนี้คือ อยู่ที่นี่นะนี่ MRT สนามชัยด้านหน้านี่จะเป็นมิวเซียมสยามนะครับ ตึกมิวเซียมสยามแล้วก็ตรงนี้นี่เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ข้างล่างนี่ใต้ดิน MRT สนามชัยอ๋อเนี่ยเขาแบบด้านล่างเนี่ย สวยมากเลยทำแบบดีมากเลย อันนี้เป็น ท่องเที่ยว ท่องเมืองเก่าเที่ยวทางใหม่นะครับก็จะมีสถานีหัวลำโพงสถานีวัดมังกรนะครับ มีสนามชัยอะไรเงี้ย มีอิสรภาพนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ดู ไป ให้ดู มุมนี้ อันนี้คือ เฉพาะด้านล่างนะเขามีโซนชั้นบนเดี๋ยวเราเดินพาไปดูชั้นบนอีกนิดนึงครับก่อนที่จะ เข้ารถไฟฟ้าแล้วก็กลับนะ <laughs> ก็คือแบบเผื่อว่าวันหยุดไม่มีอะไรทำก็มาเดินเที่ยวตรงนี้ได้นะครับ นี่ อ๋อเขาก็จะ มีเป็นแบบข้อมูล ต่างๆให้เรา มายืนชมได้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ข้อมูลต่างๆ สามารถมายืมรับชมตรงนี้ได้นะครับ หลายครั้งหลายคราที่มีการแตกหักเสียหายใครจะไปนึกว่าสิ่งของแตกหักที่ถูกทิ้งอย่างไร้ค่ากลับมีค่าต่อการศึกษาทางโบราณคดี ในเวลาต่อมา ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย กระทรวงพาณิชย์ วันนี้แบบ เป็นภาพสมัยเก่าๆให้เราดูด้วย หาดูยากนะทุกคน นี่นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทั้งหมดของมิวเซียมใต้ดินที่บริเวณ สถานี MRT สนามชัยแล้วนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ